ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวใจนั้นแปรผันและห่างไกล แม้เราจากกันไม่ช้าพันคงจะพบกันใหม่ แม้เราจากกันไม่ช้าพันคงจะพบกันใหม่
ขอโชค
ดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกัน
ไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่
ขอโชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล
ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจ
นั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ โชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน จะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ โชคดีมีชัยหมดทุกโรคไปตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล จากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ก็โชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกัน ขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ โชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่าง
ไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่
แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ก็โชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ก็โชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไก แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล
จากกันไปขอฝากใจ
ไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ โชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล แม้ว่าเรา
กันไปขอฝากใจ
ไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ตัวไกลใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล เราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล
เพื่อนที่รัก ลาก่อนเพื่อนที่รัก ลาแล้วลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก
ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนเพื่อนที่รัก ลาก่อนเพื่อนที่รัก ลาแล้วลาก่อน เราจะพบ กันอีก เราจะพบกันอีกลาก่อน ลาก่อน